วันนี้ชวนโค้ชวินมาพูดคุยกันนะคะว่ามันมีจุดสังเกตอะไรบ้างพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับโค้ชวินค่ะโค้ชวินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จริงๆเมื่อกี้นี้แอบคุยกันไปแล้วเรื่องทฤษฎีลงจนกว่าจะหยุดลงขึ้นจนกว่าจะหยุดขึ้น จริงๆตามทฤษฎีเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าในทางปฏิบัติ
ใช่ครับ
เราเป็นนักลงทุนอยู่ในตลาดเราจะรอไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ดูจะแบบเอ๊ะมันไม่ใช่นะ ในการลงทุนเวลาเราลงมือปฏิบัติจริงๆจุดสังเกตมันมีไหมคะโค้ชวินว่าเนี่ยแหละเอาล่ะตั้งใจดีๆนะนี่กำลังจะหยุดลงแล้วมีไหมคะ
จริงๆก็มีนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการบอกอย่างของผมอย่างเงี้ยก็จะดูในส่วนของ SET กับตัว TFEX เป็นหลักแล้วก็พอถ้าเกิดว่า SET หรือ TFEX เนี่ยมันมีสัญญาณฟ้องว่า rebound เราค่อยไปดูเรื่องของการหาหุ้นเล่นในวันถัดในรอบถัดไปนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่า SET หรือ TFEX ยังลงต่อการซื้อหุ้นก็มีความเสี่ยง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไปรอให้ทั้ง SET แล้วก็ TFEX ซึ่งมันเป็น TFEX มันจะเป็น50ตัวใหญ่นะคะคุณผู้ชมในตลาดหุ้นส่วน SET มันจะเป็นภาพรวมให้เห็นภาพรวมก่อนว่ามันมีแนวโน้มอย่างไรแล้วค่อยลงทุนงั้นมาดูกันดีกว่าว่าในมุมของโค้ชตอนนี้เนี่ยเราเห็นสัญญาณพวกนั้นบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเริ่มจาก SET ก่อน
ได้ครับ จอ ขึ้นอย่างไร
ขึ้นแล้วค่ะมา
โอเคครับในครั้งที่แล้วที่คุยกับพี่จอยน่าจะก่อนเปิด gap วันนี้เนาะ
ถูกต้องตรงนั้นแหละ
พอเปิด gap ลงเนี่ย เราก็มองว่าเฮ้ยตรงช่วง center หรือกลางกรอบประมาณ1,300 1,400บวกลบแล้วกันน่าจะรับอยู่เขาก็ยืนสู้ให้ประมาณ2วันนะครับจังหวะตรงเนี้ยหลายๆคนเข้าไป bet ซึ่งถามว่าผิดไหม
เพราะมันเป็นช่วงกลางกรอบเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะไปคุยต่อคุณผู้ชมจำได้ไหมที่โค้ชวินขีดเอาไว้แล้วเราบอกว่าเราไม่อยากเห็นการเข้ากรอบมาในเหลืองเข้ม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันเข้ามาในเหลืองเข้มเนี่ยจุดที่จะเป็นจุดที่เราสังเกตอีกจุดนึงก็คือจุดที่เป็นกลางกรอบปรากฏว่าสิ่งที่เราคุยกันเมื่อจันทร์ที่แล้วโค้ชวินมันเฉลยภาพออกมาแค่สัปดาห์เดียวนะหมดเลย
ครับ
ลงมาให้เห็นภาพหมดเลยก็คือลงมาถึงกรอบล่างของเหลืองเข้มด้วย สิ่งที่เราเห็นในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมามันบอกอะไรกับเราบ้างคะโค้ช
คือจริงๆอ่ะไอ้ตรงเนี้ยพอมันหลุดมาจุดที่เราควรจะมองอ่ะคือตรงนี้ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเทรนด์ชุดเนี้ยที่ low to high ชุดเนี้ยครับ มันยังแข็งแรงอยู่เนี่ยมันควรจะมาพักตรงนี้แล้วก็หาจังหวะ rebound ขึ้นต่อ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยพอมันหลุด ช่วง13อ่ะ1,400ละกันลงมาปุ๊บเขาลงต่อมาที่กรอบล่างที่1366แล้วก็หลุดไปนะครับ จะเห็นว่าไอ้ตรงกรอบเหลืองเข้มที่พี่จอยบอกเนี่ย ทุกครั้งที่เวลามัน fail break อะครับแล้วมันกลับขึ้นไปเกาะในยืนในกรอบได้เนี่ยมันก็จะกลับขึ้นไปตรง center หรือกรอบกลางที่ประมาณ 1,400 จุด ดังนั้นเนี่ย วันนี้ถ้าปิดยืน 1366 ก็เป็นจุดที่ดีในการที่จะ bet ในการซื้อเพื่อที่จะเล่นกลับขึ้นไปที่ประมาณ 1,400 จุดนะครับ โดยที่เราจะวาง stop ไว้ที่ low ของรอบ เช่น ถ้าวันนี้เปิดโดดแล้ววิ่งขึ้นไปเลย low ก็คือวันศุกร์ นะครับ เราจะวาง stop ไว้ที่ low วันศุกร์ ภาพจะเป็นอย่างนี้ ก็คือรอวันนี้ขอการ rebound ยืน แล้วเดี๋ยวเรามาดู แล้วเดี๋ยวค่อยหาหุ้นในการเล่นขึ้นไปก็ได้
ค่ะโค้ชแรงที่มันเกิดขึ้นแรงกระทำที่มันเกิดขึ้นจะทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียวลงมาอยู่ในกรอบสีเหลืองเข้มเลย มันหนักหน่วงขนาดไหน
ก็ถามว่าหนักไหมจริงๆจริงๆการลงมาหาถึง center ตรงเนี้ยเราไม่แปลกใจแต่ว่าการที่มัน
เพราะว่า 1,400 อ่ะมันไม่หยุดให้เราเบสเลยนะ
เออ ใช่แต่ถามว่ามันหนักไหมถ้าเราดูภาพตรงเนี้ยพี่ มันก็พอเวลามันหลุดลงมาเนี่ยจะเห็นว่าทุกดูตรงนี้ ทุกครั้งที่เวลามันหลุดเห็นเส้นสีม่วงตรงกลางไหมเดี๋ยวผมขยายให้
เห็นค่ะอ่ะเดี๋ยว
เนี่ยเวลามันหลุดเส้นสีม่วงตรงกลางนะครับ มันจะมีแรงทิ้งแบบแปลกๆมาทุกครั้งเลย เห็นไหม
อืม
เนี่ยมันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าเฮ้ยทำไมมันหลุดแล้วมันถึงแบบลงแรง จากกรอบในประวัติเดิมที่เขาเคยเป็นตรงเนี้ยทุกครั้งเนี่ยโอเคเราก็ไม่แปลกใจแหละแต่แค่เราจะแปลกใจตรงที่ว่า เออมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอถึงขนาดที่ต้องแบบ ลงไปแต่ว่ามันก็จากวันนั้นที่ลงรู้สึกจะหลุดจากดาวโจนส์มั้ง ใช่ไหมพี่ที่ดาวโจนส์เปิดลบแล้วก็ไหลลงต่อ
ที่หลุดอะหลุดจากของเราล้วนๆเลย CP Extra ไทยออยเนี่ย2อาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อเหรอ <laughs>
ของเราล้วนของเราล้วน
มันก็เป็นประเด็นที่แบบว่าเอ้ยมันก็ เป็นพอยที่ต้องระวังนะครับการหลุดแล้วมันลงไปแรงอันนั้นไม่แปลกใจแต่ว่าแค่แปลกใจที่ว่าเออมันหลุดเร็วเนาะเราก็แบบไม่ยื้อไม่สู้ไม่หือไม่อือกันเลย
การที่โค้ชดูจากในกรอบโดยที่ ไม่ สนใจไหมว่ามันเป็นแรงขายจากใครจากสถาบันไหมจากต่างชาติไหมหรือว่าจากอย่างที่พี่บอกว่ามันเป็นของเราอย่าง CP Extra หรือว่าไทยออยล์ปุ๊บอะโค้ชให้น้ำหนักไหมหรือว่าไม่ดูจากกราฟเพียวๆ
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ SET เนี่ยเป็นการคำนวณจากหุ้นทุกตัวในตลาดของ SET เนาะฉะนั้นเนี่ยบางตัวมันก็อาจจะทำให้ลงหรือบางตัวก็อาจจะทำให้ขึ้นการที่เราดูภาพรวมของ SET เนี่ยในจังหวะที่มัน rebound กลับหรือกลับตัวเนี่ยมันก็เป็น sentiment ที่ดีในการที่เราจะหาจุดซื้อแล้วก็จุด stop ที่ชัดเจนแต่ว่าอย่างเคสที่ CP AXA ที่ลงมาจากการไปซื้อตัว Magnolia จากเอาเงินไปให้ Magnolia หรืออย่างไทยออยล์ที่ต้องไปลงทุนเพิ่ม อันนั้นอ่ะเป็นปัจจัยเฉพาะตัว ฉะนั้นเวลามันกลับอะครับมันก็อาจจะบางตัวมันก็อาจจะกลับได้ไวกว่า หรือ ขึ้นได้ดีกว่าตัวที่มีประเด็นอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราเอา sentiment ใหญ่มาช่วยก่อนว่าถ้า sentiment ใหญ่ดีหุ้นที่กราฟทรงสวยๆและดีก็น่าจะมีโอกาสขึ้นได้ง่ายกว่า เท่านั้นเองครับ
ที่ถามแบบนี้เพราะว่าโค้ชให้น้ำหนักของการเบสฝั่งขึ้นนะที่เราลงมาที่จุดที่เป็นโซนรับด้านล่างเพราะถ้าเราจุดตรงเราหยุดเราเพราะถ้าเราหลุดตรงจุดนี้ปุ๊บอะ มันมีสีแดงรออยู่นะโค้ช
ใช่ครับแต่ว่าการหลุดอะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะหลุดลงมาแบบเยอะแค่ไหน
อืม
แต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าผมจะ ถามว่าทำไมไม่ bet เมื่อวานแล้ววันนี้ขึ้นแล้วค่อยซื้อเพราะว่ามันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยลงต่อกระชากหลุด new low ให้เราตกใจแล้วค่อยอย่างเงี้ยหลุดปุ๊บเราค่อยกลับมายืนแล้วค่อยกลับขึ้นมาในกรอบอย่างเงี้ยฉะนั้น การที่เรารอการ confirm แล้วเราเห็น stop ชัดเจนอย่างเงี้ย มันทำให้เรา คำนวณได้ว่าเราควรจะ position ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยควรจะเยอะหรือควรจะ น้อยแค่ไหน
อืมอืม
นะครับ
อันนี้ให้คุณผู้ชมเห็นในภาพรวมคุณผู้ชมจะบอกว่าคือพอดูจาก SET มันอาจจะคิด เปรียบเทียบเป็นหุ้นยากนิดนึง ยากนิดนึงเพราะหุ้นแต่ละตัวพฤติกรรมไม่เหมือนกัน เนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวอย่างนะคะเอาดูที่ตัว TFEX บ้าง
TFEX เนี่ย ขอไปดูที่ตัว H25 เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะ
ค่ะ ตัว Z ไม่ดูแล้วเนาะเพราะตัว Z จริงๆสำหรับใครที่ trading ก็แล้วแต่เพราะว่ามันเป็นสัปดาห์สุดท้ายแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เทรดหรือว่าใครที่ลงทุนยาวหน่อยเขาก็จะย้ายเขาจะ roll over ไปซีรีส์ H แล้วนะคะ
เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดูก่อนเรื่อง roll over จะเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวเรื่องของ volume แล้วก็ OI นะครับ เป็น movement ของ volume แล้วก็ OI อย่างซีรีส์ Z เนี่ยมันจะเริ่มเดือน 10 เนาะจนถึงช่วงนี้
ค่ะ
นะครับ จะเห็นว่าช่วงหลังเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของ volume และ OI อ่ะมันน้อยมาก แล้วก็ยังไม่ได้ฟ้องว่ามีสัญญาณผิดปกติหรือการกลับตัวในส่วนของ volume และ OI เลยตั้งแต่ลงมา อันนี้ผมให้ดูในซีรีส์ตัว Z ก่อนนะ แต่บังเอิญเปิดเป็น continue นะครับ แยกให้เห็น ยังเปลี่ยนแปลงในอัตราที่แบบน้อยมาก ยังไม่มีนัยยะแต่
อืม
พอเราไปดูในส่วนของ H25 จะเห็นว่า
อ๋อมันมีนัยยะที่ซีรีส์นี้แทน
สัญญาณที่ ใช่สัญญาณตรงเนี้ยมันมาปรากฏใน H25 แทน แล้วก็ในวันที่ SET เขาหลุดลงมาจากตัว 1,400 วันแรกอะครับ ตัวของ H25 ดัน มีสัญญาณกลับตัวเกิดขึ้น นะครับในแท่งนี้นะ แต่ว่าเราต้องรอข้อมูลสิ้นวันฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นในวันนี้ เราจะเห็นในวันที่วันศุกร์นะครับ ก็วันนี้เลยล็อกเป็นที่มาว่าแบบ พอมันมีสัญญาณกลับตัวเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าตลาดจะสามารถกลับขึ้นไปได้เลยนะ แต่มันฟ้องว่าในวันนี้ จนถึงวันนี้พฤหัสกับศุกร์อะครับพฤหัสเกิดสัญญาณเราจะเห็นสัญญาณในเช้าวันศุกร์ฉะนั้นเนี่ยวันศุกร์ยังไม่มีการสัญญาณกลับตัวใดๆเราก็แค่รอ
อืม
แล้วถ้าเกิดวันนี้มีสัญญาณกลับตัวนั่นหมายความว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณกลับตัวจากวันพฤหัสที่ซีรีส์ H25 ฟ้องขึ้นมาก็ได้ นะครับอย่างผมอะอย่างตอนนี้ผมก็รอแค่เซตยืน1366หรือ TFEX สามารถเบรก885ซึ่งตอนนี้มันทดสอบแล้วก็ต้องดูว่าเบรก885แล้วจะมีการย่อตัวทำในลักษณะใดหรือไปทดสอบแนว900แล้วเบรกได้เลยอันนี้ก็จะชอบมาก
ค่ะ ซึ่งณระดับเปิดตลาดนี้ก็ดู OI จะมี นัยยะ
ต้องดูของวันนี้นะพี่จอยวันนี้อย่าเพิ่งดู
ยังไม่ดูใช่ไหมแต่ว่าคือด้วยความที่มันแท่งใหญ่อันนี้เรายังดูไม่ได้ถูกป่ะ
ไม่ดู อันนี้มันฟ้องว่าเริ่ม มันฟ้องว่าเนี่ยครับ OI มันเริ่มแบบอย่างนี้ขึ้นมาละ
อืม
แสดงว่าเขา roll over มาซีรีส์ H25 ละฉะนั้นการที่เราวิเคราะห์กราฟหรือ
อืม
volume เนี่ยเราต้องย้ายน้ำหนักมาที่ H25 แทนละ
อืม
ไม่ต้องไปรอจนปิดซีรีส์
ค่ะ อ่ะนัยยะของ OI ที่ย้ายมาซีรีส์ H25 เนี่ย
ครับ
แน่นอนว่าส่วนหนึ่ง เราจะตีความได้ไหมว่ามันเป็นการเปิด short position
ผมไม่อยากตีความอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึงคือการที่เราจะตีความว่าเปิด short position น่ะเขาคงไม่เปิดข้างล่างตรงนี้หรอก เขาควรจะเปิดกรอบตรงนี้สีเหลืองข้างบน
อืม
ซึ่งถ้าตรงเนี้ยสังเกตเห็นนะครับ ในก่อนที่มันลงเนี่ยมันจะมีแท่งแดงๆไส้แดงๆข้างใน ตรงเนี้ยมันคือการสะสมหรือ POC ของชุดที่ก่อนจะลงตรงนี้ ซึ่งมันสะสมข้างบน แต่การสะสมตรงเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในตัวซีรีส์ H
อืม
แยกประเด็นก่อนนะพี่จอยการสะสม volume เนี่ยในซีรีส์ H เนี่ยเกิดที่931สะสม volume เกิดในที่931แต่การสะสมของ OI อ่ะมันไม่ได้เกิดข้างบน ที่ซีรีส์ H
อืม
มันไปเกิดในซีรีส์ Z
ค่ะ
ดังนั้นเราแค่ตีความว่า มันเกิดการ roll over หรือย้าย move หรือมีการ player เนี่ยเล่นจากซีรีส์ Z มาซีรีส์ H ซึ่งถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะ roll over ในการ short คำตอบคือเป็นไปได้ครับแต่อย่าลืมว่าในซีรีส์ Z ที่เขาสะสมอยู่ข้างบนเนี่ยตรงแถวประมาณ ผมขอดูกราฟเดี๋ยวอาจจะสลับนิดนึงนะครับ ในซีรีส์ Z อ่ะเขาจะสะสมอยู่ประมาณ936 937ซึ่งปัจจุบันอ่ะต่ำ900พูดอย่างนี้แล้วกัน
อืม
การสะสมตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่า ต่อให้เขาปล่อยหมดอายุเขาก็กำไร
อืมอืม
เขาก็กำไรอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยผมก็เลยไม่อยากตีความว่าเขาจะย้าย short จากตรงแถว935 936มา short ต่อที่886 887ซึ่งมันก็ดูยังไงอยู่
อืม
ครับเพราะว่า
กับอีกในคำถามหนึ่งคือแล้วเราจะตีความว่าเป็น cover short ได้ไหม
ตีความเป็น cover short คำถามถ้าเกิดพี่จะตีความอย่างเงี้ยผมถามกลับว่าพี่จะเสียค่าคอมอีกทำไมในเมื่อพี่ปล่อยหมดอายุพี่ก็กำไร
อืม
ใช่ไหมแล้วการ cover short มันควรจะ cover short ในซีรีส์เดียวกัน จะไม่ cover short ข้ามซีรีส์
เออจริง เออ
ฉะนั้นเนี่ยมันคืออาจจะบอกว่ามันเป็นการเล่นรอบใหม่ของตัว H25 แต่
อืม
เราก็ไม่อยากไปตีความว่ามันเล่น short หรือมันเล่น long
อืม
เพราะถ้าตีความถูกถ้าเกิดผมบอกว่า อันนี้สมมุติล้วนๆเลยนะครับ สมมติผมตีความว่าตรงเนี้ยมันคือการ ตัว OI ข้างบนเนี่ย มันคือ short มาแหละ เพราะมันเฉลยละเพราะมันหลุดลงมา
ค่ะ เออ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแล้วมันเกิดสัญญาณกลับตัวในซีรีส์ H วันพฤหัส ฉะนั้น OI ตรงเนี้ยถ้าผมตีความว่า OI ตรงเนี้ยเท่ากับ long ในรอบใหม่ ผมก็จะ bias แต่เทรนขึ้นเพื่อเล่นกลับไปข้างบน
อืม
แต่ถ้าเกิดผมตีความว่าไม่ มันแค่มัน roll over short จากตรงนี้ลงมาที่ตรงนี้เพื่อที่จะเล่นต่อลงไปข้างล่าง
อืม
ผมก็จะบอกว่าผมก็จะเล่นหาแต่หน้า short ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตีความข้อมูลตรงเนี้ย ถ้ามันถูกคุณก็จะได้ long จากแถวแถว bottom ขึ้นไปข้างบน ทุนคุณก็จะดี คุณก็จะดู หล่อเฟี้ยว แต่ถ้าเกิดคุณตีความ short ว่ามันตรงเนี้ยลงต่อ คุณก็จะได้อีก big shot หนึ่งในการที่มันจะลงต่อไปในระดับหนึ่ง แต่คำถามคือแล้วถ้ามันผิดล่ะ
อ่า
ในข้อมูลในหัวที่เราตีความจาก OI ตรงเนี้ยที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย คุณสามารถ เปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีการให้ทันกับตลาดที่มัน action สะท้อนตรงข้ามกับสิ่งที่คุณคิดไหม ซึ่ง คนส่วนใหญ่จะ ไม่สามารถเปลี่ยนได้ นั่นคือสาเหตุที่ทำไมบางครั้งเราถึงติดดอยหุ้น
อืม
ติดดอย TFEX โดยที่เราไม่คัด เพราะเราไม่รู้ว่าจะ action ต่อยังไงเมื่อมันผิดทางจากที่เราคิด
อ่าเพราะณวันนี้อย่างที่บอก
ดังนั้นเวลาผมเห็นข้อมูลตรงนี้ก็เลยจะไม่ตีความ
อย่าง <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ฟังโค้ชอยู่แปลว่าถ้าพี่ฟังนะคือ จุดที่เราเจอกันนะวันนี้เราต้อง bias ไม่ใช่เราต้อง bias โค้ช bias ว่ามันน่าจะเป็นจุดในการกลับตัวเพื่อที่จะเปิดลอง
ใช่มีถามว่าอันนี้ดีกว่าเราเห็นสัญญาณผิดปกติ เราเลยเฝ้าดู สัญญาณในการที่จะ long ขึ้นไป
อืม อ่ะ อันนี้คือจับสัญญาณอันแรกคำถามคือปกติแล้วเวลาที่เราดูคนอื่นๆนะเปรียบเทียบกับคนอื่นๆเขาก็จะดู
ครับ
indicator ตัวนั้นตัวนี้ตัวโน้นตัวนั้น
ครับ
แต่พอเป็นโค้ชปุ๊บโค้ชดูแค่ กราฟ
volume
ดูแค่ volume พอแล้วเหรอ ถ้าเราอยาก
โดยส่วนตัวที่ใช้ก็
คำถามคือจะรู้ได้ยังไง
เพียงพอนะ
จะรู้ได้ยังไงว่าตลาดส่งสัญญาณหยุดลงแล้วแค่นี้พอแล้วเหรอ
พอพอเลย เพราะว่าอย่าลืมนะพี่ว่า indicator มันคือเป็นเครื่องมือเนี่ย มันสะท้อนมาจาก volume price volume time แล้วก็ OI
อืม
ฉะนั้นเนี่ยอย่าง EMA มันก็คือคำนวณมาจาก price กับ time คือ period ของวันที่ใช้กับราคาที่ใช้ถูกไหม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย มันก็คือ volume เนี่ยถ้าเกิดเราตีความให้ถูกต้องมันก็เป็น indicator ตัวหนึ่งแล้วกัน ถ้าเกิดเราตีความถูกต้องนะผ่านการตีความแล้วมันก็เป็น indicator ตัวหนึ่งที่บอกแนวรับแนวต้านเราได้เหมือนกับ Fibonacci
อืม
เหมือนกับEMA trend line ใดๆ อันนี้แล้วแต่แค่ว่าที่ผมใช้ volume อ่ะเพราะว่า ถ้าเกิดผมบอกว่าราคามันสามารถหลอกกันได้ เช่น break high กระตุกหลอกแล้วลงต่อ ย่อหลุด low แล้วกระตุกกลับอย่างเงี้ยโอเคมันหลอกกันได้ ถ้าคุณมีเงินหน่อยคุณมีหุ้นหน่อยหรือคุณมี เครื่องมือหรือโน้ตฮาวหน่อยคุณทำได้ แต่ว่าการสะสมของ volume อ่ะมันหลอกกันได้ไหมมันหลอกกันได้แต่มันหลอกกันยาก เพราะการที่คุณจะไปสะสมในระดับหนึ่งแล้วคุณจะหลอกว่าตรงเนี้ยคุณ long แต่จริงๆคุณ short
อืม
ซึ่ง พี่คิดดูว่ามันต้องทำ คุณต้อง long ไป แล้วคุณก็ต้องกลับหน้าเป็นอีกเท่าหนึ่ง อย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่า เฮ้ยมันยากนะในการที่จะสะสมในการที่จะหลอกด้วย volume แต่ว่า ด้วยการที่ volume ที่ผมดูอ่ะมันคือ volume ที่ไม่ใช่ bid offer แต่มันคือแนว volume ที่เกิดการซื้อขายจริงในอดีตที่ผ่านมา
อืม
ฉะนั้นมันสะท้อนเลยว่าในแนวเนี้ยในแนวใดๆที่เกิดเป็นแนวรับแนวต้านจากเครื่องมือเนี่ย มันคือแนวที่มีคนติดกันเยอะนะ มีการแลกเปลี่ยนของกันเยอะนะ
ค่ะ
ฉะนั้นแนวนั้นเนี่ยไม่รายใหญ่ก็รายย่อยต้องทำอะไรสักอย่าง
ตอนนี้คุณผู้ชมติดตามชมรายการอยู่ใน Facebook ของทันหุ้นอยู่ประมาณ130ท่านนะคะรวมถึงใน YouTube ด้วยเดี๋ยวรอทีมงานบอกมาอยากถามคุณผู้ชมว่าอยากทำเวิร์กช็อปแบบนี้กับโค้ชวินไหม
ถ้าเขาตอบไม่อยากนี่ฮาเลยนะพี่
ฮะ <laughs> ไม่ถ้าไม่อยากก็เดี๋ยวพี่ก็ไปเลยกับโค้ชวินคือ
<laughs> อ่าโอเค
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพยายามที่จะบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องของ TFEX อะนอกจากที่เราจะมีแผนการเทรดมีใช้ระบบมีอะไรแล้วอะมันมีเรื่องอารมณ์ ทำยังไงก็ได้ที่จะตัดเรื่องของอารมณ์ออกไปได้อะมันก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือนะคะคุณผู้ชมที่จะช่วยเหลือเราได้เวลาที่อย่างเนี้ยตลาดหุ้นลงมา10วัน เราถือหุ้น10วันเราไม่ได้อะไรเลยแถมขาดทุนด้วยนะแต่ว่า TFEX คือไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องมาลงทุนนะคะแต่ว่ามันสามารถที่จะลงทุนได้ทั้งในช่วงที่เป็นตลาดขาขึ้นแล้วก็ตลาดขาลงยิ่งชัดๆขึ้นให้ชัดลงให้ชัดแบบนี้เราสามารถที่จะวางแผนในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงกับพอร์ตหุ้นที่เรามีอยู่ด้วยได้ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้มีใครอยากทำเวิร์กช็อปไหมย้ำว่าเป็นเวิร์กช็อปนะคะเพราะเมื่อกี้นี้คุยกับโค้ชวินถ้ามาเรียนตามหลักการอย่างเดียวไม่เกิดประโยชน์ จับมือทำไปด้วยเลย เวิร์กช็อปแบบนี้กับทันหุ้นคุณผู้ชมอยาก เวิร์กช็อปไหมนะคะส่งมาบอกกันนิดนึง ส่งมาบอกกันนิดนึงนะคะได้ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะเดี๋ยวไปตามดูโค้ชเปิดตลาดมาแล้วมันเด้งจริงๆแต่เมื่อกี้ที่เราคุยกันคือวันศุกร์เรารอดูตัวเลข
ครับ
OI ท้ายตลาดเรายังไม่ได้ action อะไร เปิดเช้ามาวันนี้เปิด
ครับ
gap สักกว้างเชีย
นะ
ก็ยังจะไม่ทันอะไรอยู่ดีเพราะจะขึ้นมาแนวต้านแล้ว
พอ คืออย่างนี้พี่จะเห็นว่าตรงเนี้ยในชุดที่ขาลงของเนี่ยผมเล่นผมคุยกันใน5นาทีแล้วกันเพราะแนวมันก็ค่อนข้างไว จะได้ไม่ช้าเกินในชุดขาลงชุดเนี้ยที่ลงมาเนี่ยจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันคือแนวต้านแรก ถามว่าตอนนี้885มันติดอะไรทำไมขึ้นมาแล้วเหมือนไม่ขึ้นต่อถึงแม้ว่า gap ตรงเนี้ยมันจะเปิดขึ้นมาแบบเกือบ10จุดก็ตาม
อืม
ก็คือจะเห็นว่าเนี่ยมันขึ้นมาติดแนวต้านตรงเนี้ยในระดับตรงเนี้ยยังไม่ผ่านเลย พอยังไม่ผ่านเนี่ย พี่คิดตามอย่างนี้ก่อนนะคุณผู้ชมคิดตามนะครับในจังหวะที่มันลงมาอย่างเงี้ย ไอแนวตรงเนี้ยที่เกิดเส้นสีฟ้าๆเนี่ยมันคือแนวสะสมของ volume หรือการเรียงตัวของ volume ที่1มีคนไป action ไม่ว่า short หรือ long 2เป็นแนวที่มีนัยสำคัญนะครับตรงเนี้ย คน action มาถือ position ใดๆไม่รู้ ตรงนี้มาสะสมอีกก้อนหนึ่งแล้วก็ลงหนักตรงนี้มาสะสมอีกก้อนหนึ่งแล้วก็ลงต่อตรงนี้มาสะสมอีกก้อนหนึ่ง คำถามครับ ถ้าเรามี short อยู่จากแนวนี้885วันศุกร์เราลงไปกำไรอยู่ ถ้าเกิดตกใจวันจันทร์เปิดโดดมาปุ๊บ เฮ้ยเรามีของอยู่อะ หรือเรามี long อยู่หรือมี short อยู่ก็ตามเนี่ยถ้าพี่มี long อยู่อะพี่จอย แล้วมันลงไปกินทุนพี่10จุดขาดทุน10จุดอย่างเงี้ย พอมันกลับมาเท่าทุนพี่ทำไง
ขาย
เราก็อยากขายคืนใช่ป่ะเราก็กลัวตายเพราะเราเคยลงไปขาดทุนแบบ10กว่าจุดมาแล้วอะฉะนั้นเนี่ยการที่
อืม
ราคามันกลับมาโซนเดิมทดสอบในครั้งแรกเนี่ย ถ้าแรงมันไม่เยอะจริงหรือมันไม่แน่จริงอ่ะมันจะไม่ค่อยผ่านขึ้นไปแบบเป็น V shape หรือกลับขึ้นไปทีเดียวอะครับ ฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็กลายเป็นว่าพอมาทดสอบแนว885ทีแรกเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีจังหวะย่อก่อนทีนึง ทีนี้เนี่ยการย่อรอบเนี้ย มันควรจะยกโลละโลแรกอยู่นี่โล2อยู่นี่ โล3ลงมาตรงไหนก็ได้ผมไม่สนแต่ต้องสูงกว่าโล2แล้วเดี๋ยวจังหวะเนี้ยพอมันเกิดโลที่3ที่ยกมาตรงเนี้ยใน time frame 5นาทีอ่ะ เราค่อยหาจังหวะเล่นขึ้นไปเพื่อที่จะบอกว่า เราลุ้นในการผ่าน885ขึ้นไปหาแนว900กินตรงเนี้ย15จุดTP ตรงเนี้ยมันจะประมาณ15จุดแล้วก็สมมุติผมวาง stop ที่ low เนี่ยผมก็โดนแค่ประมาณ10จุด
ค่ะ
RR 1ต่อ 1.5 คุ้มอย่างเงี้ย เราวางแผนนี้ได้เลยอันนี้ผม let's say ว่าผมซื้อที่885เลยนะแต่ว่าถ้าตลาดมันย่อลงมาเนี่ย
อืม
สมมุติผมอาจจะ stop เหลือแค่แบบ5จุด ตรงเนี้ยผมก็ปลอดภัยแล้ว ยิ่งเราเห็น low ที่3 stop เราก็จะยิ่งต่ำลง
อืม
รอนิดนึงครับคือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่เชียร์ให้ลองตั้งแต่จังหวะที่มันลงมาทดสอบแนวรับ872เลย คำตอบคือผมไม่รู้จริงๆว่าตลาดเนี่ยมันจะอย่างนี้แล้วลงต่อไหมหรือมันจะอย่างนี้แล้วมันจะขึ้นไปเลยฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
คือคนที่ชอบ bet low bet high อาจจะไม่ชอบสไตล์ผมเพราะว่าผมจะรอ confirm แล้วก็ มันจะค่อนข้างปลอด เราอยากเห็นสัญญาณการ confirm ก่อนอะเพราะเราไม่อยากไปนั่งแพ้ 5รอบแล้วชนะรอบหนึ่งได้คำใหญ่มันหงุดหงิด
อืม ค่ะ อ่ะนี่เป็นภาพโดยรวมคุณผู้ชมเห็นจุดตัดสินใจจุดในการดูตลาดของโค้ชวินนะคะ ตอนที่มันเป็นขาลงเวลาที่เรา short TFEX เราก็จะไม่ค่อยทำการบ้านหุ้นนะคะคุณผู้ชมหมายถึงว่าจะไม่ใช่ไม่ค่อยเราทำการบ้านหุ้นรอแต่เราจะไม่ค่อยได้ซื้อหุ้น เพราะว่าเรามองว่าตลาดเป็นขาลงแต่ณวันนี้พอมองว่ามันจะ rebound เราซื้อหุ้นเพิ่มไหมคะ
ซื้อหุ้นเพิ่มไหมก็รอดูดูเป็นตัวตัวพี่อย่างถ้าเกิดสมมติอย่างเงี้ยไตรมาสสี่หนีไปไหนไม่ได้เลยท่องเที่ยวได้ไหม อย่างเงี้ยครับ ท่องเที่ยวไหมอย่างเคสเนี้ย AOT
อืม
เฮ้ยวันนี้ทำอย่างนี้เลยเหรอแป๊บนึงนะอ๋อยังไม่เปิดปะ
ยังไม่เปิดตลาดยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดอย่าง AOT อย่างเงี้ย วันศุกร์อ่ะ เขาลงมาเนี่ยลงมาไม่ถึงแนวรับ56แล้วกลับมายืนตรงนี้ได้ ถ้าวันนี้ AOT ไม่หลุดโล เฮ้ยเปิดสวย ก็ไม่แย่
อืม
เนี่ยจะเห็นว่า AOT เปิดมาเนี่ยคล้ายๆเฟกเลยเห็นไหมพี่จอยขึ้นมาทดสอบแนวนี้ แนวนี้
อืม
เนี่ยเดี๋ยวรอ AOT ย่อนิดนึงแล้วก็ รอจังหวะกลับขึ้นไปเพื่อเล่นกลับไปหาแนว POC หรือ Volume
ค่ะ
สะสมสูงสุดในชุดขาลงชุดนี้ก็ได้
อ่า
จริงๆก็โฟกัสหุ้นอย่างนี้ก็ได้ครับมันไม่เหนื่อยกับการทำงานด้วย
อืม เป็นเขาเรียกอะไรเป็นแท็กติกละกันแต่ว่าจริงๆจั่วโหอันนี้คืออยากให้คุณผู้ชมรู้ก่อนว่าตลาดในภาพรวมเวลาที่เราดูปุ๊บเราเห็นไม่มันลงมาตลอดแล้วมันทำยังไงมันถึงจะเห็นสัญญาณในการที่จะ คิดว่ามันจะหยุดลง ได้วันนี้โค้ชวินให้ดูทั้งในตัวของ SET แล้วก็ตัวของ SET 50 แล้วก็ถ้าเราเริ่มคิดว่ามันจะหยุดลงแล้วมันจะมีสัญญาณการ rebound การทำการบ้านหุ้นรอเอาไว้เนี่ยแหละค่ะมันก็จะเป็น เขาเรียกอะไรมันก็จะเป็นโอกาสที่เร็วอะคือสมมติว่าถ้าเกิดโค้ชวินบอกว่าไม่ได้ทำการบ้านไว้เลยพอตลาด rebound ปุ๊บอ้าวตายไม่มีหุ้น
<laughs>
ทำไม่ทันน่ะจริงๆยิ่งมาทำตอนเปิดตลาดยิ่งไม่ทันเลยเพราะว่าเวลามันเปิด gap ขึ้นมาแบบนี้มันคือส่วนต่าง เยอะอยู่พอสมควรทีเดียวก็ฝากไว้ด้วยแต่ย้ำนะคะว่า ถ้าคุณผู้ชมอยากเวิร์กช็อปกับโค้ชวินบอกมาใต้ คอมเมนต์อันนี้ก็ได้ วันนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงใน YouTube เดี๋ยวตามดูตอนนี้กำลัง ชวนหลายๆคนมาทำเวิร์กช็อปให้กับคุณผู้ชมอยู่นะคะเราจะได้มีเครื่องไม้เครื่องมือมีแนวทางในการลงทุนสู้ศึกในปี 2568 นะคะวันนี้ขอบพระคุณโค้ชวินมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ คุยกันไปที่คุยกับโค้ชวินไปก็จะอาจจะเน้นเรื่องของ TFEX ไว้นะคะเพราะว่ามันจะได้เป็นภาพรวม ของตลาดแล้วเดี๋ยวที่เหลือค่อยไปลงเจาะลึกในหุ้นรายตัวอาจจะมีอีกหลายเครื่องมือหรือว่าหลายคนที่จะมาช่วยสอนให้กับทางแฟนๆแล้วก็เพื่อนๆทันหุ้นด้วยนะคะ